สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับปิวก็จะมาแนะนำห้ามือถือที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็อีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับปิวก็ขออวยพรนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมดังสมดังปรารถนานะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจปิวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่าที่ปิวหยิบยกมาห้ามือถือนี้นะครับ มีจุดเด่นแล้วก็มีข้อดีอะไรบ้างนะครับ ไปติดตามชมคลิปกันเลยไป้าย รุ่นที่หนึ่ง Oppo เอ สิบห้า ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาเริ่มกับ Oppo เอ สิบห้า มือถือราคาคุ้มค่าตัวใหม่ พร้อมกับสเปคที่ดีเกินตัว Oppo เอ สิบห้า รุ่นนี้ ตอบโจทย์คนที่อยากซื้อมือถือดีๆให้คุณพ่อคุณแม่ใช้งาน Oppo เอ สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดสองห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus แสดงผลได้อย่างคมชัดเต็มตา ส่วน ซี พี ยู MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ แรม สาม กิก หน่วยความจำภายในเครื่อง สามสิบสอง กิก รันบนปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย โอ เอส เจ็ดจุดสอง เหมาะกับการใช้งานทั่วไปได้อย่างดี นอกจากนี้ Oppo เอ สิบห้า ยังให้กล้องหลังมา สาม ตัว โดยเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล เป็นเลนส์มาโคร ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ depth ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ส่วนแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ไม่ต้องกลัวเรื่องแบตหมดไว รุ่นที่ สอง Samsung Galaxy เอ สิบสอง ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาต่อกันที่ Samsung Galaxy เอ สิบสอง มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ที่โดดเด่นในเรื่องดีไซน์และสเปคที่คุ้มค่าคุ้มราคากับ Samsung Galaxy เอ สิบสอง มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core แรม สี่ กิก หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลังให้มาถึงทั้งหมด สี่ ตัว โดยเลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล เลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว สิบห้า วัตต์ และรันบนปฏิบัติการ Android สิบ รุ่นที่ สาม Xiaomi Redmi เก้า ที ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มือถือราคาไม่แพง แต่สเปคครบเครื่องมีอยู่จริง ต้องรุ่นนี้ Xiaomi Redmi เก้า ที มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus คมชัดเต็มตา ตัว ซี พี ยู ใช้ Snapdragon หกหกสอง Octa Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แรม สี่ กิก หน่วยความจำภายในเครื่อง หกสิบสี่ กิก Xiaomi Redmi เก้า ที จัดเต็มกล้องหลัง สี่ ตัว ประกอบไปด้วย เลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดแแปด เลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ depth ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ความปังต่อมาอยู่ที่แบตเตอรี่ให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์แถมรองรับการชาร์จเร็วแบบ สิบแปด วัตต์ ใช้งานได้หลายวันโดยไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่จะหมด รุ่นที่ สี่ vivo วาย สิบสอง เอส ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มือถือราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท รุ่นต่อมา vivo วาย สิบสอง เอส มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus จอใหญ่คมชัด ดีไซน์สวยพรีเมียมเกินราคา ใช้ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon สี่หกศูนย์ ความเร็ว หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ แรม สาม กิก หน่วยความจำภายในเครื่อง สามสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบเอ็ด กล้องหลังคู่ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาจุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์รุ่นที่ ห้า Realme ซี สิบสอง ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มือถือราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทรุ่นสุดท้าย นั่นก็คือ Realme ซี สิบสอง รุ่นนี้จัดจำหน่ายตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่ความนิยมก็ไม่ถดถอยข้ามปีกันเลยทีเดียว Realme ซี สิบสอง มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วนกล้องหลังให้มา สาม ตัวด้วยกัน เลนส์หลักความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ค่า F อยู่ที่ สองจุดสอง เลนส์ต่อมา สอง ล้านพิกเซล และเลนส์สุดท้ายคือเลนส์ สอง ล้านพิกเซล ค่า F อยู่ที่ สองจุดสี่ แบตเตอรี่ใหญ่จุใจมาให้ถึง หกพัน มิลลิแอมป์ใช้งานยาวๆได้ตลอดทั้งวัน
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับบิวก็ได้มาแนะนำห้ามือถือที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็อีกไม่กี่เดือนนี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ก็บิวขออวยพรให้อีกรอบนึงนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชม แล้วก็ก็มาอยู่สุดท้ายเนาะบิวก็ขออวยพรนะครับ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นกลับมานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับบิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามหรือกด subscribe ให้กับบิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับบิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย